Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็เข้าไปสู่เดือนมีนาคมเนาะ ก็เลยมาอ่านไพ่ประจำเดือนความอ่านไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคมให้สำหรับ สิบสอง ราศีนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ การอ่านมันเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะ General Reading มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้โอได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา แล้วก็เพื่อให้คุณได้เจอคลิปใหม่ๆของโอในทุกๆวีคนะคะ ในการเล่น pick a card pickadeck ธาตุราศีแต่ละวันแต่ละวันนะ โอเคค่ะ โดยการอ่านไพ่ของโอจะมีสอง route นะ ก็คือ route แรกก็คือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่คนมีประเด็น route ที่สองคือคนโสดนะคะ สามารถคลิกที่ description ด้านล่างเลยนะคะ จะมี time stamp ทำให้อยู่ทุกๆ อี พี อยู่แล้ว แล้วก็มีการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาก็จะมีเว็บเช็คด้านล่างอยู่แล้ว ทั้งตัวคุณและตัวเขาไปเช็คให้เรียบร้อยก่อนขึ้นมาดูนะคะ อ่า เกริ่นกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่า โอ๊ตขอเริ่มสถานะความสัมพันธ์ <coughs> ไม่ชัดเจนคนมีคู่คนมีประเด็นก่อนนะ ขอดูไพ่สถานการณ์ในอดีตหน่อยซิว่าสถานการณ์ในอดีตเป็นยังไงกันบ้าง Judgment และ Justice เจ็ดดาบไอ้เจ็ดถ้วย คิงถือไม้เท้า เก้าไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญ อืม ขยับเฟิร์นแฟนไพ่ก่อน แล้วก็ The Hermit อือฮึ ห้าไม้เท้า ดูแล้วเหมือนชาวกรกฎบางท่านนะคะ ที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเหมือนตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับอีกฝ่ายมาก จนรู้สึกบางทีก็รู้สึกเหนื่อย บางท่านถึงขั้นขนาดที่แบบว่าออกมาพอออกมาฟีดตัวเองอยู่เฉยๆดีกว่า ใครบางท่านที่ดีลกับชาวราศีกันนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเพราะมีไพ่ The Hermit ขึ้น ดูๆแล้วเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้มักจะดูรูปแบบของการที่ตัวคุณค่อนข้างจะเหนื่อยเพราะการที่คุณ take action เขาอยู่ฝ่ายเดียว แล้วมันก็จะมีความรักเก่าๆที่เคยจบกันไปแล้วได้มา reuse กันอีกครั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะได้มีการ turn off อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดูๆแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะต้องเลือกอะไรระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่งให้ชัดเจนนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เจ็ดถ้วยกับเก้าไม้เท้าเนี่ยมันจะมีการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนที่เคยจบความรักความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว ทีนี้การกลับเข้ามาของเขาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ทำให้คุณระแวงทำให้คุณกลัว หรือบางทีอะไรบางอย่างที่คุณสองคนมีปัญหากันอยู่เนี่ยมันจะได้มีการพูดคุยกันเร็วๆนี้คิงถือไม้เท้ากับห้าไม้เท้ากันแล้วก็เด็กถือเหรียญที่มาเล็งตำแหน่งสามพีระมิดอย่างเงี้ย เขาบอกว่าความรักของพวกคุณน่ะ มันมีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ทำให้คุณทะเลาะกันบ่อยตอนช่วงที่เคยคบกัน หรือใครที่คบกันอยู่ตอนนี้อาจจะมีประเด็นเรื่องการระแวงกันเกิดขึ้นด้วยเวลาที่ไม่ให้กัน เวลาที่อีกคนนึงเปลี่ยนไป แล้วก็อะไรหลายอย่างที่มันไม่ค่อยลงรอยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ปัจจัยภายนอกต่างๆ มันมีเข้ามาเยอะแยะไปหมด ทำให้ตัวคุณค่อนข้างจะคิดมาก แล้วก็มองความเป็นไปได้ว่าจะเอาไงต่อนะคะ บางทีนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรัก Judgment ออกมาบอกว่า Justice ออกมาบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจได้เอง ในช่วงประมาณกลางเดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะตัดสินใจได้เองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ อดมองอย่างนั้น ซึ่งดูแล้วความรักของพวกคุณเนี่ย มันเป็นคู่ที่แบบว่า รักกันนะ แต่ไม่ค่อยแสดงออกให้กันเท่าไหร่ บางทีตัวเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกให้คุณเท่าไหร่ ยิ่งเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกให้คุณ แล้วเราเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎต้นธาตุนะคะ ค่อนข้างที่จะให้ความชัดเจนให้ทุกอย่างแบบชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์นำตลอดในเรื่องของความรักคือให้เต็มที่ take action เต็มที่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งดูนิ่งๆ ทำให้คุณรู้สึกนอยอยู่บ่อยครั้ง อืม ขอดูไพ่พลังงานเอาคำบทสรุปหน่อย บทสรุปความรักครั้งนี้จะเป็นไงต่อคะ สิบเหรียญค่ะ Ten of Pentacles Chariot ไพ่ราศีตัวคุณขึ้นแล้วนะ เด็กถือดาบ สามถ้วย ในโอเค สำหรับใครบางคนที่ดีลกับรักทางไกล แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุดิน หรือว่าคนที่อายุข้างๆคุณเขา แบบว่าไม่ได้ห่างจากคุณมาก อายุไล่ไล่ๆกันอย่างเงี้ย ห่างกัน สองถึงสาม ปีเนี่ยจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็มีการพูดคุยกันนะ ใครบางคนที่รอแฟนเก่าหรือรอความรักเก่าๆอยู่ มันจะมีการพูดคุยรูปแบบของการที่อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่ว่าก็อยู่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน เผื่อในอนาคตนะคะ อาจจะได้กลับมาพัฒนากันอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งทางฝั่งนั้นเขาคิดแบบนั้น ตัวคุณอาจจะยังแบบว่ายังทำใจไม่ได้หรอก ยังรู้สึกว่าไอ้สถานะที่เขาให้เนี่ย มันรู้สึกว่ามันเกินกับสิ่งที่คุณเคย มันน้อยกว่าสิ่งที่คุณเคยขอ ก็เป็นไปได้ คุณอยากกลับมาเป็นแฟนเขา แต่ว่าเขายังไม่พร้อมในตอนนี้ สำหรับใครบางท่านที่อยู่ในสถานะมีประเด็นกันอยู่นะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงเวลานี้ยังดูนิ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้แบบว่า เออแบบ take action กันจ๋า หรือแบบว่า commitment อะไรกันมาก ก็คือมีการพูดคุยศึกษาดูใจกันไปก่อน เพราะว่า attitude กับเคมีบางอย่างยังไม่ค่อยเข้ากันนะคะ คนมีคู่ที่อยู่เป็นรักทางไกลก็ต้องมีการปรับความเข้าใจกันนิดนึงในช่วงนี้ ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะมีการอารมณ์แบบว่า เออรู้สึกน้อยรู้สึกเฟลอยู่บ่อยครั้งก็ไปดูเอานะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย Oracle Card อยากจะบอกอะไรคะ เทพธิดาพยากรณ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ อืม เขาบอกว่าความรักครั้งนี้มันจะต้องมีการยอมมันเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนสองคนจะต้องมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น แล้วก็ทุกอย่างมันจะมีการกระชับความสัมพันธ์กันเองนะคะ มองกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ใครบางคนที่ดูนอยๆดูเฟลๆกันจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ คนสองคนจะเข้าใจกันมากกว่านี้ ขอให้คุณใจเย็นๆ และขอให้คุณมีอะไรก็พูดคุยกับเขาโดยตรงดีกว่าการเก็บมาคิดไปเองนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะเฟลแล้วมันจะซึมเอง แล้วสุดท้ายมันจะเกิดการที่ไม่เข้าใจกันหนักซะส่วนใหญ่มีอะไรถามเขาดีกว่านะ อืม ถ้าเรารู้สึกว่าตรงไหนไม่โอเคก็ถามเขาเลยดีกว่า ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยค่ะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ด้านล่างตรง description นะโอได้ปักไว้ให้แล้ว เข้าไปเช็คได้เลย อ่ะ ธาตุดินจริงๆด้วย พฤษภกันมังกร ราศีมีนค่ะ ธาตุลมค่ะ มิถุน ตุลและราศีกุม ทอรัส พฤษภ เจมินี เมถุน และ แอเรียส ราศีเมษ ชาวราศีต่อไปนี้นะคะ จะสรุปให้อีกทีหนึ่ง ชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันมังกร ราศีมีน เมถุน ตุลและกุม สุดท้ายจบด้วยที่ราศีเมษค่ะ อืม birth chart อาจจะอยู่ใน หก ราศี เจ็ด ราศีดังกล่าวที่กล่าวมานะ เจ็ดแปด ราศีที่กล่าวมา ไปดูเอานะคะ ไปเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลย ขอดูคนโสดหน่อยค่ะ คนโสดชาวราศีกรกฎ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงต่อคะอืม แปดถ้วย ใครบางคนกำลังรู้สึกอยากจะ move on จากใครบางคนที่รอหรือเปล่า เหมือนคุณคิดถึงใครบางคนที่ทำให้คุณเจ็บแล้วคุณยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์ได้อะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณเลือกที่จะรอเขาซะส่วนใหญ่นะคะ กรกฎบางท่านยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ยังอยู่ในช่วงของการที่ยังไม่ move on นะคะ ยังอยู่เป็นรูปแบบของวงกลมนะคะ บางทีนะคะ ความรักของคุณน่ะมันมีคนใกล้ตัวหรือว่ามีอยู่รอบๆตัวอยู่แล้ว คือรักครั้งใหม่อ่ะมันเกิดขึ้นได้นะคะ อยู่ที่ตัวคุณครับ ตัว ตัวคุณยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะคุณกลัวเจ็บ และอีกอย่างหนึ่งคือความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็ มันก็สาหัสพอสมควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม อ๋อดูแล้วก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องฮีลตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เออ ราศีกรกฎคนโสดบางท่านนะคะ ช่วงเวลานี้ยังเฟลกับเรื่องเดิมๆอยู่ ยังรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังนอย มันยังซึมเป็นส้วมอยู่เลย เพราะว่าตัวคุณยังยึดติดกับใครบางคนที่ เขาไม่คิดถึงคุณแล้วอะต้องพูดแบบนี้เขาไม่คิดถึงคุณเลยอะเขาไปแล้วอะแต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ จริงๆบางทีนะคะ New Love ครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะก็คือการที่คุณหยุดคิดถึงคนคนนี้ได้แล้ว แล้วก็เริ่มต้นกับตัวเอง เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะ แล้วมันจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาคุณเองนะคะไพ่บอกให้คุณเริ่ม move on ได้แล้วนะคะ ต่อให้เขาจะมีการทักเข้ามาหาคุณอยู่บ่อยครั้งบ้างบางท่านนะคะ ทักเข้ามาหาเป็นไงบ้างสบายดีไหมทำให้ตัวคุณรู้สึกยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครกลายเป็นเด็กถือถ้วยอยู่ช่วงเวลานี้ สิบดาบคุณเจ็บนะ แต่คุณก็เลือกที่จะอยู่แบบนี้ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจ็บแล้วถึงยังอยู่แบบนี้ อ๋อ เป็นเพราะว่ามันมีการสัญญาอะไรกันบางอย่างหรือเปล่าคะที่ว่าแบบว่าคนสองคนเคยพูดกันไว้แล้วยังทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือจะมีเรื่องของพันธะเรื่องของอะไรบางอย่างที่คนสองคนยังเคลียร์กันไม่เสร็จหรือเปล่าทำให้ตัวคุณยังกลายเป็นคนโสดที่มีพันธะอยู่ อืม มีคนเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณก็เลือกที่จะเงียบๆนะคะ เหมือนรอคอยใครบางคนอยู่นะคะ เป็นเรื่องเดิมๆอะกรกฎอะชอบแบบอารมณ์แบบ ชอบแบบชอบไปตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้ว คือเป็นคนที่ชอบแบบว่าอยู่กับเรื่องเดิมๆแล้วก็ชอบไปส่องชอบไปอะไรกับคนรักเก่าๆจนแบบไปเจอเรื่อง toxic แล้วก็ทำให้มานั่ง fail อยู่บ่อยครั้งอะนะกรกฎบางท่านนะ มันดูค่อนข้างเป็นอย่างนั้น แล้วมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในในปัจจุบันเนี่ย มันจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาด้วยนะ เออ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณห่างกับคุณประมาณ สามถึงสี่ ปี หรือดูแล้วอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณได้ด้วยนะ คนใกล้ตัวแนะนำให้คนรู้จักคนคนนี้จากสังคมเดียวกับคุณ แล้วทีนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย หรือมีการแลกเบอร์คุยกัน หรือแบบมีการพบปะกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ จะได้เจอคนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ อืม แล้วก็รักทางไกลที่เกิดมีประเด็นขึ้นมาเกี่ยวกับใครบางคนที่ดีลกับชาวต่างชาตินะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการที่ตึงหนักมากเลย แล้วก็นิ่งด้วย คุณค่อนข้างจะคิดมาก คืออารมณ์แบบว่าเป็นคนโสดที่มีคนคุยอะ เออ แต่ว่าก็ตึง เป็นคนที่ให้ใจปุ๊บมันพังทันทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องอยู่นิ่งๆไปก่อนสำหรับคนโสดบางท่านที่อยู่ในรักของการแบบดีลรักทางไกลอะ อืม ความรักของคุณดูเหมือนว่าช่วงเวลานี้คนโสดเริ่มจะขยับขยายจากสิ่งที่มีอยู่ไปอีกจุดหนึ่งก็คือเริ่มต้นในการที่สนใจเรื่องของงานมากกว่าความรู้สึกเรื่องของความรักนะคะ เอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่ดี พื้นที่ที่ดูรู้สึกฟีลกู๊ดมากกว่านี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เอาตัวเองไปอยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ในเรื่องของความรักก็ได้เช่นกันในขอดูบทสรุปเอาคำหกใบหน่อยสิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกรกฎจะเป็นยังไงอืม ราชินีถือเหรียญเนี่ยมั่นคงค่ะ ยังไม่ move on ค่ะ เป็นห้าถ้วยอยู่ยังยังจมอยู่กับเรื่องในอดีตนะคะ แต่ก็เริ่มมีการที่เดินหน้าต่อไปในรูปแบบที่เจ็บก็ต้องเดินอ่ะเอออยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัวส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะ ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรัก แต่ว่าเร็วๆนี้มันจะมีความรักเข้ามานะ มันเป็นความรักที่คุณกับเขาเคยดีลกันครั้งหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ได้พูดคุยกันจากคนแนะนำจากการแนะนำอีกครั้งหรือว่าคนที่กลับเข้ามาเนี่ยเป็นคนรักเก่าๆได้เช่นกัน แล้วก็คนที่อายุน้อยกว่าจากเพื่อนหรือคนนั้นคนใกล้ตัวแนะนำให้คุณได้รู้จักคนคนนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้พบเจอนะ The Fool บอกว่าช่วงเวลานี้คุณยังค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง เริ่มรักตัวเองแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังลืมไม่ได้หรอก แต่ก็ยังต้องไปต่อในในตัวเองให้ได้อะเริ่มแบบว่าเริ่มเดินได้แล้วอะแต่ก่อนยังนั่งอยู่ยังแบบไม่ไปไหนอะตอนนี้เริ่มเดินได้แล้ว ยอมรับความจริงได้แล้วว่าต้องเดินต่อไปในวันที่ไม่มีเขาอยู่แล้วเนี่ยอืม New Love ก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ มีโอกาสมาพูดคุยกัน มีโอกาสพบเจอกันนะ ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ซึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎคนโสดนะคะ กับคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ แล้วก็คนที่ยังอยู่ในช่วงของการที่ยังผิดหวังกับอะไรที่มันยังไม่ได้ดั่งหวังนะคะ ก็ไปวางไปค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ โอ้ยเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีความรักที่อยู่กับตัวเอง ได้มีความรักเข้ามาหาอยู่เสมออยู่แล้ว อยู่ที่ตัวคุณจะเลือกหรือไม่เลือกแค่นั้นทุกคนมันมีคู่ค่ะ แค่บางทีจังหวะเวลามันยังไม่ตรงกันแค่นั้นนะอ่ะฮะ ขอดูไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card หน่อยว่า Oracle Card เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณ Oracle Card อยากจะบอกอะไรกับคุณ Romance Angel ขอไพ่สามใบอ่ะแรงอธิษฐานอะไรบางอย่างที่คุณดึงดูดในเรื่องของความรักโรแมนติกมันจะมีเข้ามาแต่ขอให้คุณเคลียร์พลังงานลบๆพลังงานแห่งความเศร้าในตัวคุณออกไปก่อนนะ Soulmate ขึ้นด้วยนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะ อย่างที่เคยพูดว่าจะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณ คุณจะพบเจอคนคนนี้อยู่บ่อยครั้ง แล้วอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักค่าหน้าค่าตากันแต่ไม่เคยคุยกันหรอก ไม่เคยคุยกันในที่หมายถึงว่าไม่เคยพัฒนาไม่เคยคุยเรื่องของความรักเท่าไหร่อ่ะเออเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในแบบคนคนรู้จักกันน่ะแต่ว่าช่วงเวลานี้มันจะมีแรงดึงดูดระหว่างกันเกิดขึ้นนะคะ passion นะคะเขาบอกว่า passion เกิดขึ้นแบบนี้มันจะมีเรื่องของเอ่อจิตวิญญาณอะไรบางอย่างนำทางให้คนสองคนมาจอยยิ่งกันได้นะคะเออคุณอาจจะได้พบเจอคนคนนี้เร็วๆนี้นะ New รัก New Love ครั้งใหม่เพราะฉะนั้นความรักครั้งใหม่มันเกิดขึ้นได้นะคะขอให้คุณนะคะหยุดคิดถึงคนที่ไม่คิดถึงเราแล้วนะคะปล่อยวางไปค่ะเออแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอ่ะขอดูไพ่ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย สามารถเช็คได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ข้างล่างนะคะ มันจะมีอยู่ใน description ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้นะทั้งของคุณและของเขาดังต่อไปนี้ อ่าไพ่อาจจะขึ้นราศีกรกฎนะคะ Cancer ตัวคุณหรือว่าคนราศีกรกฎด้วยกันนะคะ Gemini ค่ะ ราศีมิถุนและ ราศีธนูค่ะ ราศี Virgo ราศีกันย์นะคะ อาจจะเป็น birth chart เขาที่ขึ้นในต่อไปนี้นะคะ เลโอราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ Scorpion ราศีพิจิกนะคะ birth chart ถ้าจะอยู่ในหกราศีนี้นะคะ กรกฎ มิถุน ธนู พิจิก สิงห์ กันย์ ก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังนิทานดีๆในเดือนมีนาคม ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ขอเก็บเอาคำแนะนำ guideline ตรงนี้ไปปรับใช้นะคะ อะไรที่ดีก็เอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะ มันไม่สามารถจะเข้ากับทุกคนได้ทุกๆคนหรอกนะ เพราะมันเป็นการอ่านโดยรวม โอ๊ยก็พยายามอ่านแล้วก็ปลุกพลังงานบวกให้ทุกๆท่านนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปราศี หน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีจ้า